สวัสดีครับ สวดมนต์กิจกรรมความเพียร พระปิดตายอดเศรษฐีลาวและหลวงปู่ทวด ครั้งที่ เก้าสิบเก้า วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย BanyaphonSittiju ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมา อนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเลสุ อัตรา คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สเคกเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเปรัตเถ จคาเม ตรุวนาคหาเน เคหาวตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชาลาธาลวิสเม ยากคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากโลวยมทันตา ธัมมสวนากโลวยมทันตา ธัมมสวนากโลวยมทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอาจายะสัพพปานินาปุเรตวาปารมีสัพพปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปโตสโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสถิงปัจจมัตถิภิกขุสติหิสัพเพเหวะอาราหันเทหิทาจหิจโลกธาตุหิเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อาทโคจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโกภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเฆนะ สะทิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจายายุนะ มะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปสังกะมะยะมะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัญเจกคาถาภาสยามาติ อาตโคตาเทวตาสยถาปีนามะภะละวาปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสาริยะปสาริตังวา พาหังสมิจฉยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเพสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทยิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารติวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติ อาทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปาเลหังอินทคีลังโอหาจามะเมชาเตจรันติสุธาวิมาลาจักขุมัทธาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอบายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันตินติอาตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวจาสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวอเหสุวันติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตปรมายิวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงสยถาปีมายาหังเอตระหิอายิปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมายิวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปีมายาหังเอตระหิอาเจคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิเทสินสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ดังสุนาทาสารุกังมนาสิกโรธาภาสินสามิติเอวังบันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมานุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริกาปรังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวสาลินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาปิญโยปัญญาสัตยถวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาตภิกขโว เตจะอาตปมะการุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระโหยานังอามานุสนาทัสนังอเปเกสัตตมาตะคุงสหัสังอสัตสตลิงสตังเอเกสหสนังอามานุสนามาตาสุงอเปเกนันตมาตะคุงทิสาสภาพุตาหุง ตันตสพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิตยิสทาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเทวิชานาตาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยคาภูมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกุณาสามิติงวนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สาตาคิรา ติสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตา ปัญจสตายกานานัตตวานิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วะนะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง กุมภีโรราชะกะหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง ภิญโญนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปริยุปาสติ กุมภีโรราชะกะหิโก โสภคาสามิติง วะนัง ปุริมันจติสังราชา ทัตตระโตปสาสติคันธปนัง อธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิทัสสะภะโว อินทมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโต วะนะวันโตยะสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมารนัง อธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตปิทัสสะภะโว อินทมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วะนะวันโต ยะสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานัง อธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตปิทัสสะภะโว อินทมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วะนะวันโต ยะสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติ ยะคานัง อธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตปิทัสสะภะโว อินทมนามหพลา อิทิมันโตชุติมันโต วะนะวันโต ยะสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สามิติง วะนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลมนาอทังสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาหุวัญจานิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิวูจาวิวุโตสหะจันทโนกัมมเสโทจากินุคันตุนิคานุจาปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโหเจวะติมพรุสุริยาวาชสาเอเตจัญเยจราชโนคันธปาสหราชุภิโมทมนาอภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง อาจาคูนาปัสสานาคาเวสลาสหตตกากัมภารสตราคูปยคาสหายาติภิยามุนาทัตตาทาจะอาคูนาขายาสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสามิติงวนัง เยนะคราเชสหสหรันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขุเวหายาสเตวนามัชฌัตปทาจิตราจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสนาอาหิวาจหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอาสุราสิตา ภาตโรวาสาวสิติอิทิมันโตยะสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอาสุราธนาเวกสาเวปาจิติสิจุจิติจาปหาราโทนะมุติสหสตันจะปริปุตนะสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพลิงสนาระหุตะพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุณาสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสสิเตทัสสะขยาสเพนะนัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะสมาจตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมหูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมหูปุรคิตา นาคาตานิปุรคิตวาอาคูมาทาวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสกุปะคาปุรินทโตทัสเสเตทัสทาคายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาสรมคิสิขาริวะอริตกาจโรชจะอุมหปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอาจุตาจะอเนชกาสุรยารุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสสิเตทัสทาคยาสเพนนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยโสโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายาสาสิโนทัสสิเตทัสทาคายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยาสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปะโมคาอาคูเทวาพิจักขณาสัทธมตาราคชามิสกาจยาสสิโนทะเนยังอาหาปชิโนโยทิสาอภิวสติทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตตกาจยาสสิโนสมิตกาลามาสิตาชุตินามาจาอาสวานิมานราธิโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนาสามิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวเยนะอาคจุงเยจันเยสัทธิสาสหพหุตชาติมาคีนังอุคตินามนาสวังทะเคโมคตรานาคันทันทวะอาสิตาติตังสุพรามาประมโตจาพุทธาอิติมโตสหสนังกุมโรติโสจาโสวะคาสามิติงวนังสหสพระมโรกานังมหาพระมาพิธิตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมาขโยยาสสิโสทัสสะอิสระอาคุปันเจกภัสวัติโน เตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสาพระมะเกมารเสนาภิกามิปัสสกานะหาสมัติยัง เอทคันนะหัตถพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาวุปติทากุตินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเพสยิปานินาตละมหัจจาสรังกตวารเวระวังยะถาปวุสกุเมโหทนยันโตสมิจุโกตาทาโสปัจจุทาวติสังอุโทอาสยังวเส ตันจะสพังอภิญญายาวภกิตวานะจักขุมาตตุอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวะพุทธสาสาสนังวิตราเคหิปะกามุเนสังโลมาปิชยุงสเพวิชิตสังขมาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจัตตุโลกาคเมระคกาสมุทาคูตุงสังคังคาจัสพระมชยปสิทธิภวันตุเต ชัยยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยชัยคาโคลตรณีไซนิไรไซเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยชัยคัมภีราสมพีนาเคนทนาคีปีศาจพุตากาลีชัยยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยยชัยสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยชัยวรุณมุขสาตราชัยยชัยจัมปาทินาคกุลคันทก ชัยยชัยคาชคนนตุโรสุกรภูชงสิหพยคาทีปาชัยยชัยวรุณมุขยาตาสิจหิตเสนารีบูนสุทินรดีชัยยชัยสุภาสุภาชีวีชัยยชัยธรณีสเลสุธาสุชัยยา ชัยยชัยธรณีสารตินสทาชัยยชัยมังกราชรัญญาภคเวชัยยชัยวรุณยเกชัยยชัยรักขเสสุรวุชเตชา ชัยยชัยพระเมนทคนาชัยยชัยราชาธิราชชัยชัยยชัยปัตวิงสพังชัยยชัยอาราหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวะ ชัยยชัยพระมาสุรโคชัยยชัยนาโควิรุณโกวิรูปโคจันทิมาระวิอินโทจเวนะจโยจกุเวโรวรุณปิจะอาคีวายโยจปาชุนโหกุมโรทัตระทกูอัทรสามหาเทวาสิทธิจาปัสสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธาสาสีริมโตอายังมาราสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธาสาสีริมโตอายังมาราสัจจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธาสาสีริมโตอายังมารัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธาสาสีริมโตอายังมารัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธาสาสีริมโตอายังมารัสสะจปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธาสาสีริมโตอายังมาราสาจปปิมโตปราชโยอุโหสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยาโมเลสักขยานานาทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังกีสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปราคินังกายกมังวาจากมังปราคินังปราคินังมโนกมังปณิทิเตปราคินาปราคินานิกตวานาลปันตเทปราคิเน เตอัตลตาสุขิตาวิรุณหาวุฒสาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหาสเวยาติภิสุนันตุปนโตเยเดวะสมิทาเนทิคตาติขยุกาสตาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินนาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรธายุตตะกะเลปวสันตุวสังวสาวรากาโรคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภัตตันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัจจสุสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปาทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทวา ตถาคตานัง ทิฏฐาวสาธาตุธัมมัง ทิฏตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทวา ตถาคตานัง ทิฏฐาวสาธาตุธัมมัง ทิฏตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมโพชติ อภิสัมเมติ อภิสัมโพชิตวา อภิสัมเมตวา อาจิคติ เทสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทวา ตถาคตานัง ทิฏฐาวสาธาตุธัมมัง ทิฏตาธัมมนิยามตาสัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมโพชติ อภิสัมเมติ อภิสัมโพชิตวา อภิสัมเมตวา อาจิคติเทสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสินังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคมยนาปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะระตีตัมปะหีนันตัง อปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิจามนุปปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามารณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตเนนะมหาเสนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกขังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสนังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครันปราศจากวิญญาณจุโตอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจานันทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กระดิ่งกระดังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิโรธันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายจะเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัทเทหิ กตังปุญญาโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโต คันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโต คันติมายาอิติภควา ปฏิทานาคถายาทิวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรติระวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสนามิกาสนปฏิอุปสกาคามาตเทสานิคมาตอิสราสปานาทุตาสุกิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปีจะอนาสัมภวาสังเสทจตาอาถาบุปปาติกา นิยานิรังธัมมธัมมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสุกนังสุสังขยังธาตุติรังสัตนโม ธรรมทราจบุคราสังโฆโหตุสมโคอาทายะจหิตายะจาอาเมระคตุสัทธโมสเปปิธรรมจาริโนวุติสัมปปุณยมะธัมเมอาริยภเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชนโตกาเลเทวปปัสสัตถุวุฒิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตระจังนิจังรัคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปชารัคันตุสัพพทา เทวตาอุญโยชนาคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมมาทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมมาสัมปติสิทธิยาทานาททันตุสัทธายะสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาราโหตุสัพพังสุมังคารานะคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารานะคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคารานะคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา ปะระปัตตา ปัจเจกานันจะยัง พะลัง อรหันตานันจะเตชะนะ รักขมันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตอันมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเจ้า ทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ เรียบร้อยแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ